อยากเห็นป๊อปคอร์นกินข้าวครับ ป๊อปคอร์นเพิ่งกินข้าวไปนะครับ ถ่ายไว้ไม่ทัน งั้นมากินขนมโชว์เลยแล้วกันครับฟวบ
ไม่ยังดูนี่
ฟวบ
เอามา
นี่ว่าคงไม่ได้กินหรอกวันนี้
โอ้ยพ่อ
เออฟวบ
เอามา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 แม่โอ้ยประตูนี่เนี่ย
ฟว บ เอาเอาเอาจับให้มันได้
กูจะกัดขาดได้นี่เอ้ย
<laughs> จับให้มันได้ไหม
ฟ้าวเอามาเนี่ยเว้ย
พี่ป๊อปกัดมือป๊าป๊าเลย
กัดแท้ละเดี๋ยวหาจังหวะก่อนมึงเด้อมึงเด้อเอามา
กัดเลยพี่ป๊อปกัดเลย
โอ้ยเอามากินได้ทั่ว
นี่ นี่ นี่นี่
โอ้ย ยังคือมากเล่นแท้ดูนี่ฮะ
เออญาติเอาญาติเอาให้มันได้เอ้ย
มานี่ มานี่ก็จะสีกถุงกินเอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย อดเด้ออดเด้อยาวมาแง่เว้ยเนาะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เออ
ฮึมไม่ได้กินหรอกวันนี้เอาเลยพี่ป๊อปจัดการ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
จัดการเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย
โอ้ย
เอาสิ
ฮึบ
งับให้ได้
โอ้ยโอ้
อืม แบบนั้นแหละ
ยเอามาแม่โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยกัดกัดได้ปะนี่ฮะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอามา เอามาเออเออ
เอ้ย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 
โอ้ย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 
ไปใส่ ไปใส่ไปใส่ไปไม่ได้ดอกเอ้ย
เสียกินบ่ได้เนี่ย
เอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย
มันจะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย กูสูดแล้วเด้สูดแล้วเด้ปะนี่สูดแล้วเด้
เอ้ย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 ปึ๊บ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 
ฮะ เอามาเอาเอามาบอกว่าเอามาเอาโอ้ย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 
เอ้ย เออเออ
เอามาอย่ามาบ่
เออเอาได้กินวะจะได้กินวะเอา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 ได้กินวะจะได้กินวะเอ้ย
เอามานี่ นี่เอ้ย เดี๋ยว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  นี่กูได้แล้วกูได้แล้วเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ใช่ แบบนั้นแหละพี่ป๊อปเอาเลยจัดการป๊าป๊าเลยกัดเลยจัดการเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แบบนั้นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเออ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 
เฮ้ย กูได้แล้วบัดนี้
นั่นแหละ แบบนั้นเลยพี่ป๊อป
โอ้เออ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 โอ้
กัดเลยกัดแรงๆเลย
พอแล้วเออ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 โอเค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 พอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกให้แกเอากินซะกินซะ
กันอ๋อ เฮ้ย ล้อเล่นบ่มูเล่นบ่